ขออนุโมทนาสาธุ วันนี้ได้รับการถวายแสงสว่าง แสงส่องธรรม เป็นพลังงานโซลาร์เซลล์ พลังงานแสงอาทิตย์ จากคุณโยมจ่าสิบเอก เอกลักษณ์ ภู่ละหงษ์ พร้อมครอบครัว ได้ถวายเป็นแสงส่องธรรม แสงสว่างพลังโซลาร์เซลล์หนึ่งดวง ขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้ จงเป็นพลปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้คุณโยมพร้อมครอบครัว จงมีความสุข มีความเจริญ มีอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ ปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเทอญ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง บุญใดๆ ที่โยมปรารถนา ขอจงสำเร็จสมปรารถนาทุกประการ การทำบุญนั้นสามารถทำได้ทุกโอกาสทุกเวลาที่เราพร้อม การให้แสงสว่างกับพระปฏิบัติจิตภาวนาเข้าพรรษาในแต่ละวัดนั้น นับว่าเป็นบุญเท่ากับการให้แสงสว่างเปรียบเสมือนการให้ดวงตา ดังนั้นขอบุญกุศลนี้จงสำเร็จสมปรารถนาในสิ่งที่โยมจ่าสิบเอก เอกลักษณ์ ภู่ละหงษ์ พร้อมครอบครัวปรารถนาได้ถวายแสงสว่างส่องธรรมในครั้งนี้ ขอบุญกุศลนี้จงสำเร็จสมปรารถนาทุกประการเทอญ สาธุ